สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับนิยายเสียงเรื่อง ชังเจ้า ซึ่งประพันธ์โดยพลอยพันแสง ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและนักเขียนด้วยนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทที่สี่ กายที่บาดเจ็บสาหัสของเหิงจิ้ง ถูกขันทีน้อยเช่นเสี่ยวลิ่ว คอยช่วยดูแลทำความสะอาด ทำแผลใส่ยา ตามที่ท่านหมอหลวงเฉาเกอ แจกแจงกำชับเขาหนักแน่น นางกำนัลสาวซึ้งน้ำใจเด็กหนุ่มอย่างยิ่ง ทว่านางเองก็มิอาจมีกำลังมากพอ จะเอ่ยวาจาขอบใจออกไป พี่จิ้ง ท่านดื่มยานี่สักนิดนะขอรับ นางกำนัลสาวรุ่นพี่ มองเด็กหนุ่มด้วยสายตาอยากขอบคุณ ซาบซึ้งจากหัวใจ เพราะนับจากนางจำความได้ นอกจากหลินม่านเถียน เสี่ยวลิ่วคือคนที่สอง ซึ่งใส่ใจดูแลนางด้วยความเต็มใจเช่นนี้ ข้าขอโทษนะขอรับพี่จิ้ง ที่ เอ่อ ทำให้ท่านกับอี้หวางเฟย ต้อง ต้องพบเจอความยากลำบากเช่นนี้ ได้ฟัง นางกำนัลสาววัยยี่สิบเอ็ดหนาว นางส่ายศีรษะว่า ทั้งหมดหาใช่ความผิดของเด็กหนุ่มไม่ เพราะหากจะกล่าวถึงคนผิดสักคน คงหนีไม่พ้นสตรีใจอำมหิต เช่นเซี่ยจินเหยาเท่านั้น แต่จะพูดออกไปย่อมทำไม่ได้ หนึ่ง นางก็เป็นเพียงบ่าว เรื่องของผู้เป็นเจ้านาย นางย่อมยากจะพูดออกไปได้ไม่ เพราะหากนางพูดมากไป ก็มีแต่ หนึ่ง ย่อมจะเสียหาย และสอง บัดนี้แรงจะหายใจนางยังแทบจะสิ้นอยู่แล้ว เช่นนี้แรงจะพูดออกมาสักครึ่งคำ ยังยากเย็นเลย ก็ขนาดนางนั้นอยากถามถึงคุณหนูของนาง ทว่าความเจ็บปวดจากการถูกโบยอย่างหนัก ถึงไม่ครบหนึ่งร้อยไม้ ทว่านางก็เป็นเพียงสตรี ร่างกายบอบบางผู้หนึ่งเท่านั้น โดนไม้โบยไปถึงเจ็ดสิบไม้ นางยังสามารถรักษาชีวิตได้ ก็ย่อมนับว่ายังพอมีวาสนา ได้ดูแลคนที่นางรักยิ่งกว่าชีวิตได้ต่อไปอีกครั้ง นางย่อมดีใจที่สุดแล้ว เหิงจิ้ง นึกเครียดแค้นไปยังตัวต้นเรื่อง ซึ่งจะเป็นผู้ใดไปไม่ได้ หากมิใช่องค์หญิงเซี่ยจินเหยา สิบสามเดือนผ่านมา หรือจะเป็นก่อนหน้านั้น สตรีเห็นแก่ตัวนางนั้น ก็สร้างแต่ความลำบากให้แก่คุณหนูของนาง ถึงนางจะรังเกียจบุรุษเช่นเซี่ยเฟิ่งฉี ทว่าเขาก็ยังนับว่ารังแกกันอย่างซึ่งหน้า ชอบใจเขาก็ตกรางวัล ทำเขาโกรธก็ย่อมถูกลงโทษ ผิดกับสตรีรักงมงายนางนั้น ที่เอาแต่ใจของตนเอง คิดถึงแต่ตนเอง สร้างแต่ความลำบากใจ ให้แก่คนที่ตนเองเอ่ยปากว่ารักมั่นคง เช่นหลินม่านเถียน จนแทบเอาชีวิตไม่รอด มาถึงสองครั้งสองคราแล้ว หึม รักมั่นคงจริงแท้ ย่อมต้องมีเพียงยินดีต่อคนที่รัก ได้พบผ่านความสุขที่แท้จริง หาใช่คิดแต่จะให้สาแก่ใจตน ทว่าคนที่ฝากฝังรักกำลังมีภัย เช่นที่นางลงมือเหี้ยมโหด เสี้ยมสอนจนหลินม่านเถียนของนาง ต้องมาถูกทำร้าย เสียยิ่งกว่าตายทั้งเป็นเช่นวันนี้ เช่นนั้นพี่จิ้ง ท่านจงนอนพักผ่อนก่อนนะขอรับ ข้าจะไปดูแลอี้หวังเฟยก่อน เพราะเพลานี้ก็สายมากแล้ว เสี่ยวลิ่วเอ่ยกับสาวรุ่นพี่ แล้วยิ้มให้นางอย่างจริงใจ เหิงจิ้งนางก็อยากจะยิ้มตอบ ทว่าช่างยากเย็นนัก หัวใจของสาวใช้ผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่เคยหวั่นไหวกับบุรุษใด เพราะชีพนางถูกบุรุษทำร้าย จนแทบสิ้นชีพมาในครั้งยังเด็ก โชคดีในวันนั้น คุณหนูสามนางยื่นมือเข้าช่วยเหลือ หาไม่ชีพนี้ก็คงสิ้นไปแล้ว บัดนี้นางกลับซาบซึ้งหัวใจกับทุกการใส่ใจของเด็กหนุ่มขันทีรุ่นน้องอย่างยิ่ง ยามเซินยังเรือนฟ่งหวง เสี่ยวลิ่วกำลังเตรียมยกกระมังบรรจุน้ำอุ่นเข้ามาภายในห้องนอนใหญ่ ที่ในยามนี้นอกจากเขาและท่านหมอหลวงเฉากับผู้ช่วยของเขา ก็ไม่มีนางกำนัลหรือขันทีคนใดในตำหนักอี้หวังแห่งนี้ได้เดินเข้านอกออกในได้อีกเลย เจ้าออกไปเถิด เรื่องที่เหลือเปิ้นหวังจัดการต่อเองได้ นับแต่หลินม่านเถียนอาการไข้เริ่มดีขึ้น วันนี้คือวันแรกที่เซี่ยวเฟิ่งฉีดูจะเข้ามาวุ่นวายกับนางมากที่สุด ริมฝีปากเม้มแน่น บางทีนางก็คิดว่าอยากจะลองพูดคุยกับเขาด้วยดีอีกสักครั้ง ให้เขาเลิกเข้ามาวุ่นวายกับนางเถิด นางไม่อยากพบเขาเลยสักนิด นางยังยากจะทำใจยอมรับสิ่งที่อีกฝ่ายลงมือเหี้ยมโหดต่อนาง มาเถิด ข้าจะเช็ดตัวให้เจ้าเอง เสี่ยวเถียน ดวงตาของหลินม่านเถียนถึงกับดวงตาเบิกถลน ยามที่เขาไล่เสี่ยวลิ่วออกไป นางก็เพียงคิดว่าเขาคงจะมีธุระสำคัญเข้ามาพูดคุยกับนาง เช่นนั้นนางก็พอจะลุกเดินเหินได้บ้าง แล้วสมควรกับเรือนไปเหอของนางไปเสีย ด้วยอยู่ตำหนักอี้หว่างมาสิบสามเดือน นางย่อมพอรู้บ้างว่า ห้องนี้แม้แต่เจ้าไท่เฟย นางยังไม่เคยเห็น ได้เคยก้าวผ่านบ่อยสักครั้ง หากไร้เหตุผลจำเป็น ทว่ากลับกลายเป็นเขาคิดจะมาเช็ดตัวให้นาง หลินม่านเถียนเริ่มรู้สึกผิดบาปอย่างร้ายแรง ที่นางพลั้งเท้าถีบอีกฝ่าย จนหงายหลังตกเตียงไปในวันนั้น เพราะเริ่มมั่นใจไปเกินเก้าส่วนว่า ยามเขาตกลงไป อาจเอาศีรษะไปกระแทกโดนแง่มุมของเตียงเข้ากระมัง จึงดูผิดปกติยิ่งกว่าคนถูกผีเข้าเช่นนี้ ยิ่งพอเขาวางกะละมังใส่น้ำอุ่นที่ยังมีควันลอยเอื่อยเฉื่อยลงที่โต๊ะข้างหัวเตียงจากนั้นก็เปิดรอยยิ้มหวานหยดให้นางหลินม่านเถียนก็ถึงกับผวาถอยห่างไปนั่งเบียดยังซอกเตียงเนื้อตัวร่างกายก็สั่นเทาเพราะความหวาดกลัวกับภาพทรงจำฝังใจที่อี้หวางข่มเหงนางอย่างโหดเหี้ยมซึ่งสตรีใดพบเจอเช่นนางคงยากจะลืมเลือน เจ้ากลัวข้าหรือเสี่ยวเถียน ใครไม่กลัวนะสิคงแปลก มาเถิดฝนด้านนอกเริ่มตกอีกแล้วอากาศเย็นนักเร่งเช็ดตัวประเดี๋ยวน้ำจะเย็นเสียก่อน เซี่ยเฟิงฉีเอื้อมมือไปหมายจะจับข้อมือพระชายาของตนเองให้นางขยับเข้ามาใกล้จะได้สะดวกต่อการถอดเสื้อออกแล้วเช็ดตัวให้เสร็จ อย่านะ หัวใจของเซี่ยเฟิงฉีเจ็บจนชายามที่คำแรกนับแต่รอมาถึงสามวันที่นางกล่าวกับเขาก็คืออย่านะนอกจากน้ำเสียงตื่นกลัวดวงตาคู่นั้นยังบอกชัดเจนถึงความหวาดกลัวและขยะแขยงเขาอย่างมาก มาเถิดข้าไม่ทำร้ายเจ้า นางไม่มีวันเชื่อปีศาจร้ายตรงหน้าเด็ดขาด ทะถอยออกไปพะเพคะอย่าเข้ามานะ เกลียดก็ส่วนเกลียดกลัวมันก็อีกส่วนก็ผู้ใดจะทำใจไม่กลัวนี่ชีวิตจริงหาใช่ละครตบจูบที่นางเอกยังจะรักไอ้ชั่วที่โหดร้ายกับตนเองได้ลงนางเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดานางหนึ่งยอมยากจะทำใจได้สนิทกับคนที่ทำร้ายตนเองดังกับว่านางเป็นโสเภณีหาใช่ภรรยาเขาไปได้ เถียนเถียนข้าสัญญาจะให้ข้าสาบานด้วยก็ย่อมได้ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกจะมิข่มเหงเจ้าอีกขยับมาเถิดน้ำจะเย็นแล้ว คนที่ไม่เคยต้องพูดจาเอาใจสตรีใดมากมายถึงเพียงนี้ชักเริ่มมีอารมณ์กรุ่นบ้างแล้วยามที่แลเห็นนางยังดื้อด้านไม่เลิกเขาผิดล้วนรู้คิดแล้วทว่าเขาทำดีนางสมควรแยกแยะมิได้หรือ เสี่ยวเถียนอย่าดื้อด้านขยับมา ในเมื่อพูดด้วยดีนางกลับมีแต่จะพยศไม่เลิกเขาจึงดุนางด้วยน้ำเสียงเหี้ยมโหดเช่นอดีตอีกครั้งก็เขาเป็นทหารวิธีถนอมบุปผาเขาล้วนมิแจ้งแก่ใจว่าต้องทำเช่นไร ดังนั้นต่อให้ในใจนั้นมีนางอยู่เต็มแน่นแต่จะให้กล่าวออดอ้อนอ่อนหวานย่อมยากยิ่งนัก ไม่พะเพคะ ต่อให้กล้าแกร่งกว่านี้นางก็หวาดกลัวคนตรงหน้าก็นี่คือห้องหับมิดชิดที่ยังมีแค่นางกับเขาเพียงสองคนดังนั้นจะให้นางวางใจคงยากเย็นคนเลวเช่นไรก็ย่อมเป็นคนเลวเช่นนั้นจะเอาหนังกระต่ายมาหุ้มเซียเฟิงฉีในสายตาของนางก็ยังเป็นพยัคฆ์ดุร้ายไม่เปลี่ยนไปสักนิดเดียว ได้ บอกกันด้วยดีเจ้าคงไม่ชอบ เช่นนั้นก็มิต้องพูดมันแล้ว กล่าวจบเซี่ยเฟิ่งฉีก็พุ่งกายเข้าหาร่างที่ยามนี้นางแทบจะแทรกกายทะลุผ่านผนังห้องออกไปนอกเรือนอยู่แล้ว กรีด อย่านะ อย่าทำร้ายข้า กรีด สติอันดีขาดสะบั้นลงทันที ยามที่ภาพเก่ายามเขาทำร้ายนาง ทรมานนาง จนแหลกเหลวแทบไม่เหลือชิ้นดี ไม่ ไม่ ท่านอ๋องอย่าทำร้ายหม่อมฉัน กรีด กำลังมีเท่าใด นางดึงออกมาจนหมด ทั้งกรีดร้อง ทั้งหยิกข่วนถีบท้องเข่า และศอกของนางใส่ออกไปแบบไม่ลืมหูลืมตา รู้เพียงนางไม่อยากเจ็บแทบขาดใจอีกแล้ว เฟิ่งฉี หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่บ่อยเลยที่เจ้าไท่เฟยจะเอ่ยเรียกบุตรชายด้วยชื่อนี้ และยิ่งแทบไม่มีทางที่นางจะใช้น้ำเสียงดุดันเด็ดขาดถึงปานนี้ ทว่าภาพที่เห็นนางนั้นยากจะใจเย็น ไม่โกรธขึงบุตรชายคนเดียวไปได้ ทำอันใดกับนางกัน เจ้าเสียสติหรือเฟิ่งฉี เจ้าไท่เฟยถึงไม่ได้รักใคร่เอ็นดูสะใภ้นางนี้แต่แรกเริ่ม ทว่าหนึ่งหนาวที่ผ่านพ้น หลินม่านเถียนก็ไม่เคยละเลยหน้าที่ภรรยาที่ดี และหน้าที่ลูกสะใภ้เอกของนางอย่างดี ต่อให้นางไม่เคยแสดงออกว่าเอ็นดูสะใภ้ผู้นี้ ก็ใช่ว่านางจะจงเกลียดจงชังเสียเมื่อใดกัน ตรงกันข้าม นางออกจะเอ็นดูเห็นใจหลินม่านเถียนอยู่มากอีกด้วย เถียนเถียน เด็กดีไม่กลัวนะเจ้า ไม่ต้องกลัว เด็กดี มานี่มา มากับท่านแม่เถิด ปากกล่าววาจาปลอบโยน สองมือที่เริ่มเหี่ยวย่นไปตามวัย ก็โอบกอดสลับไปกับลูบหลังลูบไหล่ เรียกสติให้อีกฝ่ายหายตื่นกลัว ส่วนสายตาดุวาววับดังแม่เสือโมโห ก็จับจ้องใบหน้าของลูกชายนิ่ง ว่าอย่าได้บังอาจก้าวเข้ามาวุ่นวายอย่างเด็ดขาด เพราะต่อให้หลายวันนี้ นางอยู่ในวังกับไทเฮา ก็ใช่ว่าจะปิดหูปิดตาไม่รับรู้เรื่องภายในตำหนักนี้ เช่นนั้นเรื่องราวร้ายกาจเมื่อสามวันก่อน นางจึงรู้แจ้งมิเช่นนั้น นางจะต้องเร่งร้อนขออนุญาตไทเฮา ลากลับมาก่อนเวลาไปเพื่อการใด เจ้าคิดทำให้ชีวิตนี้ นางกลัวเจ้า กลัวบุรุษไปจนสิ้นใจหรืออย่างไร แม่นมเจ้า เร่งไปจัดห้องที่เรือนมู่ต้าน ข้าจะพาพระชายาหลิน กลับไปพักรักษาตัวที่นั่นกับข้า มือเล็กๆของหลินม่านเถียน กอดเอวเจ้าไท่เฟยแน่น จากที่ผ่านมานางไม่เคยปล่อยให้ตนเองอ่อนแอ จนร้องไห้ออกมาเช่นวันนี้ แต่ยามที่มีใครสักคน ใครสักคนนั้น ที่มีอ้อมกอดคล้ายกับมารดาในภพชาติเก่า มาให้พักพิง น้ำตามากมายจึงหลั่งริน เพราะหัวใจของนางนั้น บัดนี้แหลกสลาย ความอ่อนแอที่เพียรสะกดเอาไว้ บัดนี้จึงระเบิดออกมาอย่างรุนแรง ร้องไห้จนแทบขาดใจ เสียงร้องไห้นั้นมิได้ดังมากมาย ทว่ากายที่คล้ายจะซูบผอมลงไปจากเมื่อหลายวันก่อนลงไปมาก กลับสั่นเทาอย่างน่าเวทนานางอย่างยิ่ง สตรีสูงศักดิ์เลยยิ่งโมโหตัวต้นเหตุมากขึ้นไปอีกหลายส่วน เจ้ามัน เป็นครั้งแรกที่เจ้าไท่เฟยชี้หน้าบุตรชายด้วยปลายนิ้วสั่นระริก หากเปลี่ยนสลับที่กัน หลินม่านเถียนมิใช่สะใภ้แต่คือบุตรสาวของนาง ส่วนเจ้าบุรุษสารเลวที่ข่มเหงภรรยาตนที่ยืนทื่มทื่ออยู่กลางห้องเป็นบุตรเขย มีมีดใกล้มือนางจะฟันเสียให้ยับ หากมีดาบใกล้มือ นางจะไม่รอช้าแทงเขาให้ตาย อย่างไม่คิดให้มากความทั้งสิ้น เสด็จแม่ อย่ามาเรียกข้า ออกไป ออกไปให้พ้นหน้าข้า ไปปิดประตูห้องบรรพชนสำนึกความผิด ความชั่วของตนเองได้ก็จะยิ่งดีมาก เฟิ่งฉีเอ้ย เฟิ่งฉี ข้าเลี้ยงเจ้ามาอย่างดีโดยแท้ ยายจึงสารเลวได้ถึงเพียงนี้ ยิ่งพูดก็คล้ายจะอดใจด่าทอบุตรชายออกไปไม่ไหว นางจึงยกมือขึ้นโบกไล่สำทับไปอีกรอบ การด่าทอกันก็ใช่เรื่องดี โดยเฉพาะนางเป็นไท่เฟย มิสมควรด่าทอท่านอ๋อง ต่อให้เขาเป็นบุตรชาย เป็นสายเลือดในหัวอกของนางเองก็ตามที เฟิ่งฉีกัดฟันแน่น ภายในใจจริงของเขาก็อยากเข้าไปกอดปลอบ เข้าไปขอโทษนาง ที่เขามิอาจข่มกลั้นอารมณ์ดิบเถื่อน และความโกรธขึงของตนเองได้ ทำให้นางเจ็บ นางกลัวเขาอีกจนได้ แต่นับจากในวัยเด็ก จวบจนบัดนี้ยี่สิบแปดหนาว เขามิเคยขอโทษผู้ใด ยิ่งอ่อนข้อด้วยแล้ว แม่ทัพควบคุมกองทัพเรือนแสนเช่นเขายิ่งไม่เคย สุดท้ายจึงตัดใจ คิดว่ารอให้ผ่านไปอีกสักระยะ หลินม่านเถียนนางก็จะเข้าใจ และหายหวาดกลัวไปเองได้ในท้ายที่สุด ซึ่งช่างเป็นความคิดอันแสนตื้นเขินอย่างยิ่ง ของบุรุษผู้ไม่รู้ความ ด้วยเขายิ่งรอเวลา กลับยิ่งเพิ่มพูนความหวาดกลัวให้แก่หลินม่านเถียน และมากกว่าความหวาดกลัวก็คือ ความชิงชัง ถูกต้อง อดีตเขาเคยชิงชังนางเท่าใด นางมิอาจแจ้งใจ หากแต่ในยามนี้ หลินม่านเถียนรู้แจ้ง นางชิงชังอี้หวาง น้ำเสี้ยเฟิ่งฉี ยิ่งกว่าซากศพเน่าเหม็นในสุสาน สิบแปดวันผ่านไป อาการของเหิงจิ้งก็ดีขึ้น จนสามารถลุกขึ้นเดินเหินคล่องตัว หลายวันมานี้ พระชายาหลินก็คอยแวะเวียนมาดูแลนางอย่างดี แต่กลับยังเลือกจะพักอยู่กับเจ้าไท่เฟย ยังเรือนมู่ต้าน มิกลับมาพักยังเรือนไปเหอเช่นในอดีต เหิงจิ้งอดใจไม่ไหวจึงสอบถาม เลยได้ความว่าผู้เป็นนายของนางนั้นหวาดกลัว หากนางพ้นมาจากบารมีของแม่สามี ก็อาจจะถูกคนชั่วเข้ามาวุ่นวายได้อีก นางจึงไม่ยินยอมกลับเรือนของตนเองสักคราวเช่นนี้ เหิงจิ้งนางได้ฟังเรื่องนี้ก็เพิ่งจะนึกได้ว่าตนเองสมควรเร่งบอกเล่าเกี่ยวกับความลับที่เป็นขันทีน้อยเสี่ยวลิ่วที่แอบมาบอกว่าวันนั้นเหตุที่อี้หวางโกรธกริ้วพิโรธราวกับพร้อมจะเผาเมืองหลวงได้ทั้งหมดก็เพราะหลายเดือนมานี้หาใช่เพียงพระชายาหลินที่ได้รับจดหมายจากองค์หญิงเซี่ยจินเหยาทว่าท่านอ๋องเขาก็ได้รับจดหมายปลูกปั่นเช่นกันและแต่ละครั้งที่ได้รับก็หลังจากที่พระชายาหลินนางแอบลักลอบหนีออกไปทำงานด้านนอกเสมอเหิงจิ้งนางเร่งบอกเล่ากับนายของตนเองหวังว่าสุดท้ายพระชายาหลินจะรู้คิดไม่เอาโทษผิดคนที่สำคัญนางอยากให้นายของนางตาสว่างรู้แจ้งว่าแท้จริงแล้วองค์หญิงเซี่ยจินเหยาหาใช่คนรักที่ดีสักนิดตรงกันข้ามคนผู้นั้นมีแต่ความเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้งคิดเอาแต่ใจตนเองส่วนคนที่นางเอ่ยปากว่ารักนางล้วนไม่ใส่ใจทั้งสิ้นว่าหลินม่านเถียนนางจะต้องมาพบเจอความลำบากยากเข็ญเพียงใดในสิบกว่าเดือนที่ผ่านมา ขอบใจเจ้านักนะอาจิ้งแต่ข้ามิอาจอภัยให้คนผู้นั้นได้จริงแท้ถึงเขาจะถูกยั่วยุหากแต่เขามีสติรู้คิดอีกหน่อยพูดคุยสอบถามความให้กระจ่างผลที่ได้จะไม่ดีกว่าหรอกหรือที่ข้าอภัยไม่ได้ก็คือตรงนี้คนไร้สติไร้เหตุผลภายภาคหน้าเกิดเรื่องขึ้นอีกเขาคงได้สังหารข้าก่อนสอบถามเป็นแน่เจ้าคิดว่าคนเช่นนี้ข้าสมควรจะอภัยให้เขาได้อยู่หรือ คนเป็นสามีภรรยากันต่อให้มิได้รักใคร่กันมาก่อนร่วมชีวิตแต่ก็สามารถจะอยู่ร่วมกันไปจนแก่เฒ่าได้หากคิดจะหันหน้าพูดคุยมีสิ่งใดสงสัยก็สมควรสอบถามกันก่อนมิใช่ไปฟังคำผู้อื่นแล้วมาลงโทษระบายอารมณ์เอากับคนในบ้านของตนคนเราต่อให้นอกบ้านแสนดีล้านดีทว่ากับคนที่บ้านลงไม้ลงมือนางรับไม่ไหววันนั้นเขาระเบิดโทสะข่มเหงนางโดยมิสอบถามมิฟังคำอธิบายหากวันหน้าเกิดขึ้นอีกนางจะแน่ใจได้เช่นไรว่าเขาจะมิถึงขั้นสังหารนางบุรุษเช่นนี้นิสัยไปด้วยกันกับนางเช่นไรก็มิได้เหิงจิ้งนั้นต่อให้ภายในใจตนเองคิดเกินเลยไปกับคุณหนูของนางมานับแต่เริ่มวัยสาวทว่าความรักของนางมีแต่ยินดีที่คนที่นางรักมีความสุขทั้งกายและใจดังนั้นยามนี้พระชายาหลินนางตัดสินใจเช่นไรแล้วนางมีความสุขเหิงจิ้งผู้นี้ก็จะอยู่ด้านหลังคอยสนับสนุนนายของตนเองทุกสิ่งหลังจากเยี่ยมเยียนคนสนิทแล้วหลินม่านเถียนก็เลยไปดูแลต้นไม้สมุนไพรยังสวนด้านหลังต่อ มิได้กลับเรือนมู่ต้านในทันทีเพราะวันนี้เจ้าไท่เฟยเข้าวังไปตั้งแต่ฟ้ายังมิทันสว่างแล้วอีกสิ่งช่วงนี้นางก็ยังมิต้องเป็นผู้ปรุงอาหารไปส่งยังเรือนฟ่งหวงเวลาทั้งวันของนางจึงมีมากการมาดูแลต้นไม้ดอกไม้ที่มีคุณค่าทางยาที่จะทำเงินให้ตนเองจึงนับว่าดีอย่างยิ่งเซี่ยเฟิงฉีที่เพิ่งได้มีโอกาสเข้าใกล้คนที่เขาคิดถึงทุกเวลาทว่าเพียงเฉียดผ่านกันยังยากยิ่งด้วยมารดาเขาเข้มงวดปกป้องลูกสะใภ้จนเขาเริ่มแปลกใจตกลงเป็นเขาหรือหลินม่านเถียนที่เป็นสายเลือดของเจ้าไท่เฟยกันแน่จึงติดตามนางมาถึงเรือนไปเหอทันทีกายเล็กในอาภรณ์เรียบง่ายหากมิรู้แจ้งว่านางคืออี้หวางเฟยพระชายาเอกในอี้หวางก็อาจเข้าใจผิดว่านางคือสาวใช้ในจวนทั่วไปนางหนึ่งเท่านั้นมือเล็กๆคู่นั้นถอนต้นหญ้าที่ขึ้นแซมกับกระถางต้นไม้ที่นางทนุถนอมอย่างยิ่งมือแกร่งยกขึ้นเป็นสัญญาณให้องครักษ์ที่ติดตามอยู่ถอยห่างออกไปให้ไกลสักหน่อยเพราะเขาอยากอยู่เพียงลำพังกับนางเท่านั้นส่วนตัวเขาเองนั้นเริ่มเดินด้วยความระวังฝีเท้าย่องเงียบจนไร้เสียงไปอยู่ด้านหลังคนที่ประเดี๋ยวก็ก้มประเดี๋ยวก็เงยถึงใบหน้าผ่องใสนั้นจะมีหยาดเหงื่อผุดพาวขึ้นไปจนเต็มใบหน้าทว่าดูนางจะมีความสุขกับงานในมือตนเองอย่างยิ่งซึ่งตลอดมาหากเขาอยากพบเห็นนางที่ไม่แสดงออกแต่เพียงใบหน้าเย็นชามีอยู่อารมณ์เดียวก็มีเพียงต้องมาแอบมองนางในยามที่นางอยู่กับพืชสมุนไพรเหล่านี้เท่านั้นจนบางครั้งก็อดจะรู้สึกริษยาต่อต้นไม้เหล่านี้เสียไม่ได้ สิบสาม เดือนร่วม สิบสี่ เดือนที่ผ่านมาหนึ่งรอยยิ้มที่เขาเป็นพระสวามีของนางไม่เคยได้รับทว่าต้นไม้เหล่านี้ได้รับรอยยิ้มของนางทุกวันไม่ขาดเลย กรีดเพลงโครม ข้าหาใช่ผีสางเหตุใดไอ้เฟยจะตกใจไปใหญ่ หลินม่านเถียนที่กำลังเพลิดเพลินกับงานในมือทว่ายามหันมาพบจอมมารร้ายมายืนทะมึนอยู่ด้านหลังจึงตกใจจนปล่อยกระถางหญ้าหยกเงินที่มีเพียงหนึ่งกระถางในเรือนต้นไม้แห่งนี้หลุดมือตกแตกกระจายแล้วยังเผลอถอยหลังไปชนกับชั้นที่นางจัดวางกระถางต้นกระบองเพชรรวมห้าสิบต้นล้มลงแตกกระจัดกระจายแข้งขาและกายสั่นเทากว่านางจะดึงสติคืนกลับมาได้แล้วยืนเต็มฝีเท้ามิถอยหนีอีกก็ผ่านไปครู่หนึ่งเลยทีเดียว กลัวอันใดข้านักข้าหาใช่ผีสาง เซียเฟิงฉีกล่าวออกไปด้วยอารมณ์เริ่มจะขุ่นมัวที่พบเจอกันยามใดนางก็มักจะถอยหนีเขาไปเป็นร้อยลี้ทั้งที่เขาเป็นสามีของนางโดยแท้มิได้คิดย้อนหลังไปเลยว่านับจากในอดีตภพพานตนเองเคยแสดงกิริยาใดต่อนางไปบ้าง หม่อมฉันไม่เคยกลัวผีสางเพคะ เพราะผีสางหากมีอยู่จริง หม่อมฉันก็ยังไม่เคยพบเห็น ทว่าคนเราจะถูกผีสางทำร้าย ยิ่งยากจะพบเจอ แต่คนนี่สิเพคะ คนมักน่ากลัวกว่าผีสาง เพราะที่ทำร้ายกันได้อย่างเลือดเย็น ก็ล้วนเป็นคนทั้งสิ้น ยามที่หลินม่านเถียนสงบสติอารมณ์ของตนเอง ให้กลับมาเยือกเย็นได้คงเดิม แล้วคำพูดคำจาก็จึงกลับมาเยือกเย็นไร้หัวใจเช่นเดิม เซี่ยเฟิ่งฉี่จึงไม่ทราบได้ว่า เขาสมควรดีใจที่นางเริ่มจะหายดี จนกลับมาเย็นชาใส่ตนเอง หรือเสียใจดีกันแน่ เจ้ากำลังกล่าวว่าเป็นข้าที่น่ากลัวกว่าผีเช่นนั้นหรือไอ้เฟย ยามเอ่ยประโยคถัดมา น้ำเสียงที่สมควรจะอ่อนโยนจึงดุดัน ดังกำลังสอบสวนเชลยศึก ทว่าหลินม่านเถียน นางปรับตัวเองได้ ความกลัวยังเต็มเปี่ยม ทว่านางมิได้แสดงออก ด้วยพอรับรู้นิสัยของอี้หว่างผู้นี้ดีว่า เขานั้นมันพวกวิปลาสเพียงใด เพราะหากนางยิ่งแสดงออกถึงความหวาดผวา เขาก็จะยิ่งสนุกล้อเล่นกับความกลัวของนาง เช่นราชสีห์ล้อเล่นกับหนู ก่อนจับฉีกเนื้อกินนั่นเลยทีเดียว เข้าสู่หนาวที่สองระหว่างชีวิตคู่ นางไม่รู้แจ้งนิสัยเขาย่อมแปลกเกินไป หม่อมฉันยังไม่ได้กล่าวเช่นนั้นเพคะ ท่านอ๋องอี้มาถึงที่นี่ ทรงประสงค์สิ่งใดให้หม่อมฉันรับใช้หรือไม่เพคะ ถึงนางจะคิด แต่นั่นมันก็สิทธิ์ของนาง เป็นหัวใจของนาง เป็นความคิดของนาง จะด่าจะว่าผู้ใดก็ล้วนอยู่ในใจทั้งสิ้น แต่ในเมื่อเขามาพบนาง ย่อมต้องมีเรื่องมาใช้ไหว้วาน นางจึงเข้าประเด็น หวังพบหน้าหรือพูดจาให้น้อยที่สุด ไม่แสดงทุกความรู้สึก ไม่ว่าโกรธแค้นหรือชิงชังออกไป ให้อีกฝ่ายมาเอาโทษนางทีหลังได้อีก สามีมาพบภรรยา ยายจึงต้องมีธุระมาไหว้วาน ข้าอยากมาก็จะมา เจ้ามีสิ่งใดขัดข้องหรือไอ้เฟย ขนตามกายของหลินม่านเถียนลุกชันทุกครั้ง ที่ตนเองถูกอีกฝ่ายเรียกว่าไอ้เฟย หมายถึงสนมรัก หรือชายารัก ให้เขาด่านางยังทำใจฟังได้ง่ายกว่า หากอี้หว่างเพียงมาเดินเที่ยวชมเรือนต้นไม้ ก็เชิญเถิดเพคะ หม่อมฉันขอตัวเก็บกวาดตรงนี้สักครู่เพคะ นางก้มศีรษะแล้วหันไปสนใจกับกระบองเพชรลูกรัก ทั้งห้าสิบกว่าต้น ที่กระถางแตกเสียหายไปเกือบทั้งหมด เห็นแล้วคนที่ฟูมฟัก เลี้ยงดูพวกมันมาด้วยหัวใจอย่างดี มาเกือบสิบสี่เดือน ก็ปวดร้าวในใจอย่างยิ่ง มับ อย่าแตะมันนะ ลำต้นของพวกมันมีแต่หนาม อย่างพวกเศษกระถางพวกนี้อีก ประเดี๋ยวก็ถูกบาดเอา ต้นไม้น่าเกลียดเหล่านี้ นางปลูกไปได้เช่นไร มีแต่หนามยุบยับไปหมด แต่ต้องไปคงได้เลือดเป็นแน่ เขาจึงแย่งชิงมาเสียให้พ้น ให้หม่อมฉันทำเถิดเพคะ ต้นไม้พวกนี้หม่อมฉันดูแลมันมาด้วยความรักเป็นหลายเดือน ให้ผู้อื่นมาเก็บกวาดอาจไม่รู้วิธี จะทำให้พวกมันบาดเจ็บจนตายเอาได้ เพียงต้นไม้น่าเกลียด ต้องทนุถนอมอันใดจนถึงเพียงนั้นกัน เช่นนั้นข้าช่วยเจ้าเก็บกวาดเอง แค่เจ้าคอยบอกวิธีก็พอ ไปนั่งตรงนั้น ไปสิไอ้เฟย ตรงนี้ข้าทำเอง หลินม่านเถียนจับจ้องลูกรักทั้งหลาย แล้วหันมามองบุรุษตัวโตราวกับยักษ์ ก่อนจะเม้มปากแน่น ภายในใจก็ไม่ดีเอาเลย หวาดเกรงว่าอี้หว่างนั้น อาจหนักมือจนเหล่าลูกรักของนาง ได้ต้นหักรากขาดตายชิ้นส่วนไม่ครบ นางคงจะยิ่งเจ็บปวดอีกหลายเท่า เพียงหันมาเจอกับสายตาอาลัยรักต้นไม้ แสนจะอัปลักษณ์ตรงหน้าเขา เซียเฟิงฉี ก็ให้อยากสั่งให้คนมาเอาพวกมันไปเผาทิ้งเสียประเดี๋ยวนี้ ก็เขาเป็นสามีของนางโดยแท้ จะยิ้มก็ยังไม่เคย แล้วสายตาทั้งห่วงใยทั้งอาลัยรัก จึงอย่าได้หวังให้พระชายาหลิน ส่งมอบให้แก่อี้หวางเช่นเขาล้วนไม่เคย ว้าย อี้หวาง ทรงเบามือหน่อยเพคะ เสี่ยวม่านหักไปหนึ่งกิ่งแล้ว ว้าย อี้หวาง ทรงเบามือเพคะ พอแล้วพอแล้ว อี้หวางนะออกไปให้ไกลพวกมันเลย ไปเลยเพคะ อย่ามาแตะต้องพวกมันอีก หน้าตาพร้อมจะร้องไห้ ดังกับเขาไปเชือดเนื้อกรีดเลือดของนาง ทำเอาบุรุษที่รู้เพียงจับดาบเช่นไร ยิงธนูแบบไหน ถึงกับเสียกิริยา หน้าซีดทำอันใดไม่ถูกไปเป็นเคอ ปล่อยให้นางทั้งลากทั้งผลักและทั้งดัน จนเขาได้ออกมายืนงงยังนอกเรือนต้นไม้ของนาง นี่คงยังเกรงใจว่าเขาเป็นท่านอ๋อง มิเช่นนั้นนางคงใช้เท้าถีบเขาออกมาเสียเป็นแน่ ดียิ่ง เหวินจิ้ง ไอ้ต้นไม้พวกนั้นมันดูน่ารักกว่าข้าที่ตรงใดกันเล่า คนที่เพิ่งรู้ตัวว่าตนเองมีค่าให้รักน้อยกว่าต้นไม้อัปลักษณ์ในเรือนนั้น ถึงกับใบหน้าทะมึนไปแปดส่วน มุ่งหมายว่าหากค่ำคืนนี้นางหลับไปแล้ว เขาจะนำพวกมันไปเผาทิ้งเสียให้สิ้น นางจะได้หันกลับมาสนใจแต่เพียงเขาเท่านั้น ก็ใครใช้ให้นางรักต้นไม้พวกนั้นมากกว่าเขากัน ที่ผิดล้วนเป็นนาง หาใช่เขาสักนิด จบแล้วนะคะ บทที่สี่ แล้วพบกันใหม่ในบทที่ห้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝากติชมใต้คลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ